สวัสดีหน้าหนาวนะครับผม
น้องต้องตาย ซึ่งพอรู้เนี่ยคุณแม่บอกโอ้โหตกใจแล้วก็ช็อกมาก แล้วเขาพูดถึงนาเดียป่ะ เขาไม่ได้พูดถึงนาเดียแต่คนที่พูดถึงนาเดียคือคุณพ่อ คุณพ่อก็คือคุณพ่อยังไปส่งอ่านฟังคุณแม่ก่อนก็ได้ค่ะ
แม่ไม่เจอค่ะหาไปหลายรอบ
สวัสดีหน้าหนาวนะครับผม
ตอนแรกก็หากับเด็กๆแล้วค่ะเด็กคนที่เขาเห็นเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่คุณแม่ไม่ได้แจ้งคนโตคนโตต้องฟังธรรมะอยู่คุณแม่ไม่อยากรบกวนแม่ก็หาไปก่อน แล้วก็มีคนช่วยหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าน้องน้องเข้า จะเจอศพน้อง ก็เด็กๆที่วัดเขาเห็นเขาเล่นด้วยแล้วเขาเห็นค่ะ ใช่ค่ะตอนแรกเขาจะพาเด็กไป ไปบ้านด้วย ด้วยแล้วเขาจะพาลูกคนกลางลูกคนกลางคนแบบแก่ไปไปด้วย แล้วเขาพาลูกคนเล็กไปแล้วเขาหลอกน้องด้วยว่าเขาจะพาไปเอาขนมที่บ้านเขาซื้อขนมที่บ้านเขา
หน้าหนาวแล้วก็เลยมีเสื้อกันหนาวให้ให้ดูนะครับผม
เสียใจมาก ตอนแรกแม่คิดแม่ไม่ได้คิดว่าน้องจะเจอแบบน้องแบบสภาพนั้น
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันนะครับผม ทายปีใหม่ครับ
ช่วยด้วยค่ะ พ่อครูพยายามบุกเข้ามาในหมู่บ้านเรา ตอนนี้มันกำลังป้อนข้าวพวกชาว บ้านอยู่ไปช่วยพวกเขาด้วยค่ะ
ถ้างั้นรีบไปครับ ไปเอาของมีค่ามา แล้วฆ่าพวกมันทิ้งให้หมด ไป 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 ไป
ใครเข้ามาก็อย่าลืมทักทายกันนะครับผม
แล้วพวกคุณรออยู่นี่ ไป
สวัสดีครับคุณพี่ช่างหมึก ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ก็นั่งเล่นๆครับผม <laughs> ก็เลยไลฟ์สดแก้เหงาไปครับคุณพี่ช่างหมึก <laughs> เห็นข่าวอะไรเหรอครับผม เห็นข่าวอะไรครับผม ผมยังไม่รู้เลย ถ้าเป็น โทรทัศน์ส่วนใหญ่ผมก็จะชอบดูมวยนั่นเอง อ๋อ กินข้าว ขออภัยครับผม อ๋อ กิน กินแล้วครับผม <laughs> ผมเลนสายตาเอียง อาจจะ ดูผิดพลาดนิดนึงขออภัยด้วยครับผม ดูตั้งนาน
เป็นคู่รักหมอลำนะคะ
คุณพี่ช่างหมึกกินข้าวยังครับผม ดึกขนาดนี้น่าจะกินแล้วนะครับผม
หาคิวยากมาก สวัสดีค่ะ
พอดีผม เอารถไปฝาก ร้านเพื่อน ฝากล้างก็เลยให้เขาไว้ สวัสดีครับ เอ่อ ดอกคูณบ้านป่า ดอกคูณบ้านป่า ครับผมขอบคุณนะครับ เดี๋ยว เอ่อ จับ ให้ประแจเลยแล้วกันครับผม
ใจเด็กมหาลัย เราไม่ได้กินมาม่านี้มานานแล้วนะ ใจอ่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ ดอกคูณบ้านป่า ผมให้ประแจไปแล้วนะครับ ลองทักมาอีกรอบดูครับผม
ตำนานเด็กแล้วไปแล้วเรียนอยู่ต้องมาหมอโภชนาต้มจนแบบว่าตัวน้ำซุปอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ คุณดอกคูณบ้านป่า
เป็นเสี่ยวหลงเปาเวอร์ชันตีนไก่
<coughs> ผมให้ประแจไปแล้วนะครับผม
เป็นอี
เพิ่ม
พี ที่สองของเรียนค่ะคุณหมอสุรีเปรี้ยวเดสวยปะการังก็สวยไปเลยที่อ่าวสุเทพ
เป็นผู้ดูแล อีก คุณพี่ช่างมือก็บอกผมกินข้าวสองมื้อครับ มื้อเย็นไม่กินครับ อ๋อ ดีดีเลยครับดู <laughs> ก็จะ <coughs> เขาเรียกอะไรไอ้เอ่อลดไขมันคอเลสเตอรอลทำให้ไม่อ้วนไม่ผอมสุขภาพเอ่ออยู่ใน เอ่อน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผมดีเลยครับคุณพี่ช่างหมึก เอ่อคุณดอกคูณบ้านป่าก็ให้หัวใจมา แล้วก็ให้ <laughs> ครับผม <laughs> อ่าครับทักทายเอา สื่อภาษาด้วยตุ๊กตาน่ารักน่ารัก ครับผม ดอกคูณบ้านป่าให้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักมานะครับ ขอบคุณนะครับผม สู้ๆดอกคูณบ้านป่าก็ให้สองนิ้วมาก็สู้ๆครับผมขอบคุณมากครับคุณ ดอกคูณบ้านป่า คุณพี่ช่างมือก็บอกจะดูดวง จันทร์แข่งกับผมไหมครับ <laughs> เอาอย่างนั้นละ <laughs> เดี๋ยว ผมก็ ไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวผมก็พักผ่อนแล้วครับผม คุณพี่ดอกคูณ บ้านป่าก็ ส่งสติกเกอร์มาทักทายครับผมทักทายครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายคุณ ดอกคูณบ้านป่า เออหัวเราะอย่างนอกครับ <laughs> ครับ วันนี้ก็ไลฟ์สดก็จะบอกเอ่อ เหตุผล มีท่านหนึ่ง สอบถามผมเข้ามาบอกว่า <laughs> บางครั้งคำพูดผม พูดเหมือน เหมือนจะตก เพี้ยนเพี้ยนไปทาง พูดภาษาไทยแต่พูดเพี้ยนหน่อยก็ เดิมทีถิ่นฐานผมเป็นคนในโคราชนะครับผม
ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่งแปด
ครับผมคุณดอกคูณบ้านป่าบอกเว้าเป็นตะหัวเนาะ <laughs> ครับผมผมคนสไตล์นี้ครับ ครับผมเดิมเดิมที่ถิ่นฐานผมเป็นคนโคราชนะครับผมแล้วก็เอ่อพ่อกับแม่พาย้ายถิ่นฐานมาที่ฉะเชิงเทราสมัยที่เขาไอมีการจับจองที่นั่นเองครับผมตั้งแต่สมัยยังเป็นป่า <laughs> ทุกวันนี้เจริญดูดีขึ้นกว่าเดิมแล้วครับผมถิ่นฐานผมเดิมเป็นคนโคราชนะครับผม
เห็นหมู่บ้าน
ก็เลยคำพูดภาษาอาจจะดูเหมือนเป็นพูดได้ทั้งสองแบบนั่นเองครับผม
แล้วก็ทุกคนเองครับ ไม่ต้องห่วง
ลักษณะการพูดพูดได้ทั้งสองแบบนั่นเองคือเข้าเข้าใจใครจะสื่อภาษาพูดออกสำเนียงแบบไหนผมผมเข้าใจหมดเลยครับผม
คุณเคนครับ
ดอกคุณบ้านป่าบอกว่าได้ดีแล้วพี่น้องคนดอกคุณบ้านป่าก็บอกน้องคนลาวเด้ <laughs> ครับผมผมเข้าใจผมเข้าใจตั้งแต่คำเอ่อทักทายแล้วครับผมเอ่อคำว่าสบายดีครับผมเอ่อคำนี้ส่วนใหญ่จะเป็น
ผมอาจจะยังไม่รู้ใจตัวเอง
เขตเอ่อเมืองเมืองลาวครับผมเอ่อถ้าคำทักทายผมจะรู้มาตั้งแต่แรกแล้วครับคือทักทายมาแรกๆคำว่าสบายดี
แล้วผมก็จะ
ครับผมอันนี้คุณพี่ดอกคูณก็บอกอ่าสบายดีพี่ช่างหมึกเอ่อคุณพี่ช่างหมึกเงียบไปเลย <laughs> ทักทายน้องเอ่อคุณดอกคูณบ้านป่าหน่อยครับคุณพี่ช่างหมึก
ฉันก็เหมือนกันค่ะ
คุณดอกคูณบ้านป่าก็บอก <laughs> หัวเราะแอ๊ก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 ครับผม <laughs> คุณพี่ช่างหมึกถามว่าอยู่โคราชอยู่อำเภออะไรพ่อแม่ผมอยู่อำเภอโนนไทยกับอำเภอโนนสูงครับผมอ๋อผมคนชุมพวงบ้านตลาดไซครับผมติดอ่าลำปลายมาศครับผมคุณพี่ช่างหมึก <laughs> เพราะว่าบางครั้งคนที่คนโคราชเขาพูดไทยเนาะเอ่อการพูดเขาเอ่อถ้าคนไม่เข้าใจก็จะอ่าสื่อเขาก็จะหาว่าใช้คำศัพท์ไม่ถูกนั่นเองครับผม คุณดอกคูณบ้านป่าก็บอกขอบใจหลายๆ เอ้าไปไว้แท้ไปละพี่พี่ขอบคุณครับที่แวะเข้ามานะครับเอ่อคุณดอกคูณบ้านป่าครับผมขอบคุณนะครับผม ผมก็จะไลฟ์สดไปพักหนึ่งครับผม ก็ดูหนังไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยครับผม หนังละคร ประมาณสี่ทุ่มเดี๋ยวผมก็ หยุดไลฟ์สดแล้วครับผม
เบส เรามีเรื่องจะต้องประชุมกัน
ขอบคุณนะครับคุณดอกคูณบ้านป่า เดี๋ยวเข้าไปดูบ้านก่อน
แผนการเดินทางกลับของพวกเราคงจะต้องเลื่อนไปก่อน ถ้าคุณสารยังอยู่แบบนี้ ผมจะต้องอยู่เพื่อจัดการกับมัน
ไม่ต้องเลื่อน ออกไปตามกำหนดเดิม อย่าห่วงเรื่องคนร้ายพวกนั้น เวรกรรมจะจัดการกับเขาเอง
คุณดอกคูณบ้านป่าทักทักทายน่าสนุกดีนะครับแต่ ทักทายแป๊บเดียวไปแล้ว
ความที่บรรพบุรุษของเรา เคยปักผ้าเป็นแผนที่เส้นทางในถ้ำเอาไว้ แต่ก็น่าเสียดาย ที่ถูกขโมยไป
คือ ช่องของผมคนน้อยเพราะว่าเอ่อผมไลฟ์สดไม่เป็นเวลานะครับผม
ใช่ผ้าป่าที่เขาลายเสือ ที่เรืองแสงในที่มืดได้ใช่ไหมคะ
ไลฟ์สดไม่เป็นเวลาครับเอ่อ ผู้ติดตามก็เลยไม่รู้จะไลฟ์สดเวลาไหนนั่นเองครับผม
ผ้าผืนนั้นเคยอยู่กับฉัน แต่ว่าตอนนี้ มันหายไปแล้วค่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ อย่าโทษตัวเองไปเลยค่ะ ทุกอย่างมีวาระของมันเองทั้งนั้น
ตอนนี้ผมก็ไลฟ์สดอยู่ที่ชลบุรีนะครับผม
ตอนนี้พวกคนร้าย ได้เข้าไปทำที่ไปแล้ว
พรุ่งนี้ถึงจะได้กลับ
แม่คงต้องเปลี่ยนคาถาปกป้องหมู่บ้านใหม่
เดินทาง ไปฉะเชิงเทราอีกรอบครับผม
แม่ต้องเปลี่ยน
เสียมแทงปาล์มบ้านผมเรียกว่าจบครับผมเอ่อบางพื้นที่เขาก็คือคำ คือใช้ใช้คำนี้ผมคือผมเข้าใจครับแต่ว่า <laughs> ถ้าเกิดเอ่อ ท่านแบบว่าท่านท่านอื่นเข้ามาเขาก็ เขาก็จะงงครับผม <laughs> คือต้องพูดแล้วก็ใช้ลักษณะท่าทางอ่าประกอบไปด้วย
แม่ใช้อาคมมากเกินไปจนร่างกายรับไม่ไหวค่ะ
ถ้างั้นพาแม่สุดใจไปพักก่อนดีกว่า
เราอาอาจจะใช้ไอ้แบบเอ่อภาษากลางนิดนึงเช่นภาษาไทยครับผม แต่ถ้าผมบอกบอกว่าจบผม
ว่าประตู
คำนี้ผมผมเข้าใจครับ <laughs> คือผมจะเข้าใจโดยเอ่อ โดยแต่แรกเลยครับแค่แค่จับเอ่อจบขึ้นมาหรือเสียมขึ้นมาผมก็
ก็น่าจะมีสัญญาณ
เอ่อ
ผมจะส่ง
อธิบายไปผมก็รู้แล้วครับ แต่ปัญหาคือ <laughs> เอ่อสมมุติว่าท่านท่านอื่นเอ่อ อย่างเช่นคนอายุน้อยกว่าเราเช่นอายุ เอ่อน้อย เขาจะก็จะไปอินกับอีกภาษาหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันนั่นเองครับผม ถ้าคนมีอายุเยอะเขาก็จะเข้าใจครับผม
แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออก ไม่รู้จะทำอะไรแล้วค่ะ
ดราโก้ ฉันตัดสินใจแล้วถ้าฉันยังหาคำตอบให้สุโภคะไม่ได้ ฉันจะอยู่ที่นี่ นายพาทุกคนกลับออกไปได้เลย
ฉันก็จะอยู่ที่นี่เหมือนกัน
พวกคุณสองคนแน่ใจเหรอ จำที่แม่ถูกใจบอกไม่ได้เหรอ โอกาสที่ประตูของเราจะเปิดมีไม่มาก หลังจากที่ประตูเปิดครั้งนี้แล้ว ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
เสียงอ๋ออันนี้ผมเปิดทีวีครับผม
แน่ใจอะไร
<laughs> ไม่มีเสียงใครครับผม เปิดผมเปิดทีวีโทรทัศน์นั่นเองครับผมดูละครไปด้วยครับผม
นานแสนนานเป็นร้อยเป็นพันปี ฉันจะไม่ไปไหน จนกว่าจะหาคำตอบให้สุโภคะได้
สกอตดีปีใหม่ มอบสกอตรังนกแท้รอยัลโกลพิเศษลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมาก ฟันไม่เสียวแล้ว
ก็บอกแล้วต้องโดนคนเสียวฟันจะลดต้องค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่ หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆครับยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด คุณคิดว่าแฟนช่อง เจ็ด เอช ดี คือใครบ้างครับ
คนไทยทุกภูมิภาคทั่วประเทศเลยครับ
แล้วช่อง เจ็ด เอช ดี จะทำอะไรให้ได้บ้างครับ
ให้บริการสื่อสารการตลาดแบบครบวงจร วางแผนโฆษณา ประชาสัมพันธ์ สื่อทีวี วิทยุ และออนไลน์
ผลิตคอนเทนต์ผ่านรายการทุกรูปแบบทำการตลาดผ่านนักแสดง
และอินฟลูเอนเซอร์มากมาย
เดี๋ยว
แพลตฟอร์มสื่อสารการตลาด
ประมาณ
ศูนย์สอง
สี่ทุ่มผมก็จะลงไลฟ์เอ่อหยุดไลฟ์สดแล้วครับผมเอ่อ
ช่องเจ็ดเอชดีนะครับ
พักผ่อน <laughs> ตอนนี้ก็เล่นๆดูละครไปด้วยครับผม
พองานจบสองคนนั้นแต่งงานกันคุณก็รับโบนัส
สวนที่บ้าน ปูปาล์มถึงพัน ต้นไหมครับ เอ่อ <laughs> คำถามผมยังไม่เข้าใจนะครับคุณพี่ช่างหมึกสวนที่บ้าน ปูปาล์มถึงพันต้นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม ฮัลโหลครับ ครับครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ครับผม เอ่อ ผมเอารถไป เอ่อ ให้ เพื่อนล้างเพราะว่าเพื่อนเปิดร้านไอ้อาชีพนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงเอ่อ หยุดไลฟ์สดก่อนนะครับผมเอ่อผมจะไปรับรถนั่นเองครับผม ขอบคุณที่เข้ามานะครับ